ตอนนี้กังหันลมกำลังเจอพายุนะครับลมแรงมากนะครับ ก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ดูลักษณะของหางนะครับมันจะบิดหนีนะครับ บิดหนีลมนะครับอ่าแต่สังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเจอลมแรงขนาดนี้ถ้าหางไม่บิดนะครับใบกังหันจะ ใบกังหันจะหมุนเร็วมากเลยนะครับ พอหมุนเร็วเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดปัญหาอื่นๆตามมานะครับนี่หนีลมครับชัดเจนครับนี่พับหนีลมเลยนะนี่ตอนนี้คือพายุนะครับ พายุเข้าแล้วครับ แต่ถ้าลมเบาๆนะครับมันจะไม่ ถ้าลมเบาๆหางก็จะตั้งตรงนะครับมันก็จะส่าย หมุนซ้ายหมุนขวาได้ตามปกตินะครับถ้าลมเบาๆนะครับสังเกตดูนะครับ แต่ถ้าลมแรงอย่างนี้นะครับหนีลมแน่นอนนะครับ เพื่อป้องกันใบกังหันเสียหายนะครับแล้วก็แรงดันไฟฟ้าสูงเกินไปนะครับ